สวัสดีค่ะจะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะที่ช่องโรเซ่สล็อตค่ะแล้ววันนี้โรเซ่มากับ Bakery Bonanza นะคะเกมน่ารักน่ารักนะคะที่เพิ่งมาใหม่เออหลายๆคนยังไม่เคยเล่นใช่ไหมล่ะโรเซ่จัดมาแล้วสามรอบทุกคนเนี่ยรอบนี้รอบที่สี่ตามคำขอทุกคนทุกคนอยากได้แบบงบแบบสายงบน้อยทุนน้อยอะโรเซ่จัดให้นะคะครั้งที่แล้วก็งบน้อยทุนน้อยทุกคนแต่ทุกคนแบบขอแบบห้าสิบ ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยอ้าววันนี้เลือกไม่ได้ก็มาเก้าสิบเก้าแล้วกันอเล็กสวยนะวันนี้มาที่ทุนเก้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวขออนุญาตเริ่ม bet ที่แบบไม่เยอะเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเก้าสิบเก้าก็ <laughs> แอบเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะว่าน้องจะเข้าไม่เข้าจะแตกไม่แตกอะขออนุญาตเริ่ม bet ที่ห้าบาทปรับ auto ไปที่ห้าสิบทีห้าสิบหมุนนะจ๊ะเอาดอกจิกมา ศูนย์จุดห้า เออ ศูนย์จุดสองห้า <laughs> เออนี่ไงครัวซองมาเด้อโอ้โหไหลสีสวยมากโอ้ยช็อตนี้โอ้โหเรียบร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบหกบาททุกคนอ่าเป็นชานีโลบอยู่นะคะถ้าโอ้โหเค้กก้อนนี้ห้าแปดแปดทุกคนเชื่อปะโรเซ่เคยได้กับเค้กปอนอะคือโรเซ่ bet ไปร้อยอะแตกเป็นหมื่นอันนี้ bet ห้าบาทนะทุกคนนะโอ้โหบางคนมาบอกโรเซ่ว่าเออมันเข้า free game ยากเหมือนกันนะโรเซ่ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เข้าบ่อยทุกคนโรเซ่เล่นมาแบบวันหนึ่งเข้าทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่แตกดีอยู่เหมือนกันนะแตกนอกนี่แหละเอ้ยนี่ไงสามสิบบาทวายอยู่รอแบบนี้เรียบร้อยครับกับมากระลองแตกเรียบร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสวยมากเออเดี๋ยวปรับ bet ดีกว่า <laughs> คำเตือนนะคะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเฉยๆนะคะเอาดิ สองพันสี่ โอ้โห bet ห้าบาทมันธรรมดาที่ไหนล่ะครับเนี่ยขออนุญาตปรับ bet เลยนะคะ สามพัน แล้วหรอโอ้ย bet ห้าสิบได้สวยๆเลยค่อยๆทะยานนะคะไปเลย auto สามสิบทีโอ้ยโอ้ยโอ้โหวายจังหวะนี้โรเซ่ว่านะแตกเรียบร้อยนั่นไง bet ห้าสิบก็แตกหมื่นได้เลยทุกคนนะเอาดิโหดเกินโอ้โห หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาททุกคนก็เกมเขามาใหม่อ่ะมันก็ต้องแบบหืมหืมปะเออเข้าใจปะอุ๊ยโดนัทมาอีกแล้วแม่ที่สัญญาไว้ว่าจะไปหัดร้องเพลงโดนัทยังมีรูไว้อะติดไว้อีกก่อนนะทุกคนนะรู้สึกว่าแอบร้องฟังคนเดียวเราเพี้ยนชิบหายเลย <laughs> โอ้โหวายโอ้โหทุกคนนั่นไง หนึ่งพัน บาทเรียบร้อยโอ้โหถ้าเมื่อกี้เค้กปอนแตกด้วยนะลองกรีดอะมีลองกรีด สองพันสองร้อยแปดสิบสอง บาท เอาดิเอาดิเอาดิ ค่อยๆไหลต่อไปเลยนะ โอ้ย ยังไงจะมาโอ้โห ข้าวหลามตัดมานะ โอ้ย ห้าสิบห้าสิบ อุ๊ยช็อตนี้ล่อไป สองพันสี่ร้อย โอ้ยทุกคน ใครอยากเล่นตามโรเซ่นะคะคลิกลิงก์ใต้เมนเลยนะโรเซ่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อย โอ้ย เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบ โอ้โหทุกคน สุดเกิน โห เค้กมาทีไรคือแบบใจหายแวบ ลุ้นเลยว่าแบบมีแตกอะ เออเออ ยังไงจ๊ะ จอดตรงไหนเนี่ยเอ้า โอ้โห ปรับเบ็ดดีกว่า โอ้ย ไหลต่อไหมเอ่ยข้าวหลามตัดเรียบร้อยนั่นไง อืม ขออนุญาตปรับเบ็ดนะจ๊ะเป็นสองหมื่นสองหมื่นแล้วอุ้ยเบ็ดสองร้อยได้ สบายสบายเลยเออนี่ปรับ auto ไปเลยสามสิบที โอ้โห ดอกจิกแปดสิบบาทเนาะ แต่เราเบ็ดสองร้อยนะ <laughs> โอ้โอ้โห คือต้องบอกก่อนว่าลุ้นกับเกมยังไม่พอนะยังมันต้องมาลุ้นกับเน็ตด้วยว่าเน็ตจะรอดหรือเปล่ามาเรียบร้อยช็อตนี้วายเรียงแถวแบบนี้ หกพันสี่ร้อย นั่นไง ไหลต่ออีกเหรอเออ พันสามร้อย โห เข้าฟรีเกมด้วยโบนัสรอบนี้ แปดพันสามร้อยเก้าสิบบาทโอ้โหโห เอา มาลุ้นโบนัสกัน สิบหมุนสิบหมุนเอายังไงจ้าสิบหมุนนี้ ไปนะไปนะ เอา ไม่เข้าหรอ ทำไมแอบเงียบอ่ะ โอ้ยสามสิบบาท จงมาจงมามูเตลูเพียง <laughs> โอ้ยร้อยแปดสิบ แต่จะขาดแล้วแม่ เออสามร้อยหกสิบสักที นั่นแหละ โอ้โหเจอครัวซองไป สองพันเจ็ดร้อย ล่อไปสวยมากตอนนี้คูณยี่สิบเอ็ดอะไรต่อเอาได้หมุนฟรีเข้ามาเพิ่ม โอ้โหสวยมาก เอาดิเอาดิ อืม ข้าวหลามตัด สวยเกินไปเปล่า โอ้ย ยังไงจ๊ะเอ้ยหัวใจ คูณยี่สิบสี่ขนาดนี้โอ้ยโดนัทมาแล้วเก้าร้อยหกสิบบาทโหนึกว่าจะปล่อยให้โรเซ่เงียบเหงา เหลือแค่สี่หมุนสุดท้ายเองว่าจะมีอะไรเข้าแล้วอ่ะเออเออเออ ไหนเอ่ยรอบนี้ สี่พันสามร้อยแปดสิบบาท ทุกคนมันเข้าเองเข้าฟรีก็ถือว่าคุ้มนะทุกคนนะ แต่เหลือสี่หมุน <laughs> น้องจะแตกเท่าไหร่เนี่ย รอบเนี้ย โอ้ยเก้าร้อยเก้าสิบ เอาดิคูณสามสิบหกแล้วอะโอ้โหแล้วดูแตกดิ <laughs> สิบบาท โอ้ยเอาเออ สามพันหนึ่งเอาดิช็อตนี้เออนั่น เจ็ดพันแปด โหโล ถ้าเค้กเมื่อกี้นะ หืมถ้าเค้กเมื่อกี้แตกแล้วทุกคนนะ นี่ไอ้เค้กก้อนโตๆตรงกลางเนี่ย โห ถ้าน้องแตกแล้วทุกคนเป็นหมื่น มากระลองสามชิ้นไปเจ็ดร้อย เจ๋งว่ะ เป็นเด็กโลภนะ อ้าวสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยบาท ขออนุญาตปรับ bet หน่อยแล้วกันเนาะ มันมีถึงสองพันนู่นเลย อยาก bet ห้าร้อยยังไม่มีอ่ะช่างมันเถอะสี่ร้อยแล้วกัน ไปสามสิบหมุน เอาไม่เข้าเหรอ เงียบจังอ่ะ เกิน โอ้ย โอเค กำลังจะบอกว่าถ้าเกิดเงียบๆแบบนี้เดี๋ยวโรเซ่จะขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ เออเออเออ โอเคฮะหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบบาท เดี๋ยวขออนุญาตปรับ bet ให้ดูอีกสักนิดละกัน แล้วเดี๋ยวโรเซ่จะไปละ มันถึงสองพันว่ะ ไม่ไปละกันพันแปดพอ <laughs> เอาใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้โรเซ่กันด้วยนะ เป็นกำลังใจให้โรเซ่ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนใครอยากเล่นตามโรเซ่อะโรเซ่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นเมนแรกเลย คลิกลิงก์ไปได้ เล่นตามกันได้เลยนะจ๊ะหมื่นหกกับเค้กบอลเห็นป้าโรเซ่ว่าแล้ว หืม เอาดิ โอ้โห โอ้โห อุ้ยวายช็อตนี้ทุกคน นั่นไงโรเซ่บอกแล้วว่ามา เจ็ดห้าหก เจ็ดแสน ทุกคน มันมีการผิดพลาดหรือเปล่า จริงปะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย โอ้โห จากที่จะบวกกลับบ้านแบบแปดหมื่นอ่ะทุกคน เจ็ดแปดหมื่นอ่ะ ตอนนี้คือเป็นแปดแสนหรอ โอ้โห เรียบร้อยทุกคน อุ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้โรเซ่กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้โรเซ่ทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยววันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อน ไปเล่นเกมอื่นก่อนนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ